พอดูแล้วแกก็ไม่ใช่คนโง่ <laughs> บอกตรงๆแกไม่ใช่คนโง่ แกเป็นคนฉลาด แต่มึนไปหน่อย <laughs> มึนไปหน่อย แล้วก็ฉลาดในทางที่ เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยพระเทพรัตนดิลกเนี่ยท่านมักพูดจริงๆ ไอ้เรื่องโง่ๆเนี่ยมันฉลาดนักขนาด แต่ก่อนนี่ฟังไม่ออกฟังออกอยู่แต่ว่าไม่เข้าใจ เออาปุ๊บไอ้เรื่องโง่ๆเนี่ยมันฉลาดนัก <laughs> เอ๊ะถ้ามันโง่ๆแล้วมันจะฉลาดได้ยังไง นี่แหละตัวอย่างคือพระธีระนี่แหละพระครูประหลัดธีระนี่แหละไอ้เรื่องโง่ๆนี่แกฉลาดนัก <laughs> จริงๆก็นึกได้อีกหลายมุมนะท่าน ตอน คิดอะไรเรื่อยเปื่อยแต่มันดูเป็นตุเป็นตะ <laughs> ต้องมีหลักฐานอย่างอื่นประกอบ ถึง มี เหตุมีผลแล้วก็นึก ได้มันจบไปแล้วนี่ คิด ไปทำไม มันยังไม่จบ ยังไม่จบ พอโทรถามกันแล้วเมื่อเช้าเนี่ย จะบอกว่า อยู่ในชั้นศาลว่างั้น อยู่ในชั้นศาล ก็ในชั้นศาลก็คงไม่นานละเขาก็คง เขาก็ประทับฟ้องอยู่แล้วล่ะ เรื่องพวกนี้ เพราะมันเห็นจะๆอยู่แล้วหลักฐานมีจะๆอยู่แล้ว แต่ว่า เขาจะไกลเกลี่ยกันแบบไหนแค่นั้นแหละจะไกลเกลี่ยนี่ไกลเกลี่ยแน่ แล้วคนมันทำมันก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมันก็รู้จักอยู่แล้ว คงไม่พ้น <coughs> คงไม่พ้นต้องเสียเงิน พอเสียเงินปุ๊บเนี่ย <coughs> เสร็จเลย ก็ถึงมันแนะนำแกในตอนนี้ ยังไม่สาย สึกวันนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าพรุ่งนี้ก็สึกได้ สึกเลยสึกก่อนเลย แล้วก็ชนะคดีแล้วค่อยบวชใหม่ อย่าไปสนใจแต่ไอ้พรรษานั่นน่ะ มันกินไม่ได้หรอก โอ้ยเสียดายพรรษาเคยได้ยิน พระบวชนานๆเสียดายพรรษา แล้วพรรษามันพาให้สำเร็จพระอรหันต์ได้มันพาให้เป็นโสดาบันได้หรือพรรษานั่นน่ะ อยู่นานท่านบอกพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อยู่นาน100 ปีแต่ไม่มีการทำจิตทำใจไม่มีการทำสมาธิเลยไม่รู้จักสมาธิภาวนาเลย ก็เสียเวลาเปล่า ท่านบอก เป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็อิทธิ โมฆะ ถ้าเป็นบุรุษก็เรียก บุรุษโมฆะ บุรุษว่างเปล่า สู้ผู้ มีอายุ แค่10 วันแต่รู้จักดูลมหายใจเข้าออกทำ สมาธิภาวนาไม่ได้ นะ อยู่นานไม่ได้ทำอะไร ไม่มีประโยชน์นะ ฟ้องหรือไม่ฟ้อง ต้อง เสียเงินจ้าง อยู่ดี พระหาเงินมาจากไหนครับ ฟ้องหรือไม่ฟ้อง ก็ต้องจ้างอยู่ดี ไม่ได้จ้างเนี่ย มันชัดๆอยู่แล้วไม่ได้จ้างทนายอะไรหรอกตัวเนี้ย เพียงแต่ว่าไปแจ้งความให้เขาเอาเรื่องแค่นั้นนะ การนมัสการนะหลวงพ่อ ใช่ มีแค่นั้นแหละ ผมนึกถึงเรื่ององคุลิมานนะอาจารย์ ที่ฆ่าคนไปแล้ว999ศพแต่ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ คือ ถ้าไม่มีใครไปเตือนสติ ไม่ไปกล่าวชี้โทษท่าน น่าจะไม่รู้ นะ ไม่รู้ต้องรับโทษร้ายแรงขนาดไหน เมื่อตายไป คือวินัยมันจะไม่เหมือน ไอ้นั่นนะ วินัยนี่ มันจะไม่เหมือนกฎหมายนะกฎหมายมีช่องโหว่อยู่นิดเดียวมันก็รอดไปได้นะ แต่วินัยนี่ไม่มีช่องโหว่เลยไม่มีช่องรอดเลยนะไม่มีช่องรอดเลย แล้วจะ ให้คนอื่นทำการแทนหรืออะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น มอบอำนาจก็ไม่ได้ทั้งนั้น มอบอำนาจให้คนอื่นทำก็เท่ากับตัวเองทำอยู่ดี เหมือนกับรักษาการแทนเจ้าอาวาสนะมีอำนาจเท่ากับเจ้าอาวาส <laughs> ยกเว้นรองเจ้าอาวาสต้องได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาส แต่รักษาการแทนเจ้าอาวาสนี่มีอำนาจเต็มเปี้ยเลย <laughs> มีอำนาจเต็มเปี้ยเลย ฟ้องหรือไม่ฟ้องต้อง มาอีกแล้ว พระอรหันต์ อะไร อติลิก มาจากตามฆ่ามารดาองคุลิมานเหรอองคุลิมานตามเขามาพระพุทธเจ้ามาตัดไว้หน้าทันสั่งสอนได้ดวงตาเห็นธรรมคือ เรื่องของเรื่องมันพระองคุลิมานเนี่ยท่านองคุลิมานเนี่ยมันโดนหลอกเข้าใจไหม ทีนี้องคุลิมานเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรม แต่ทีนี้แล้วก็เป็นผู้ ที่ ทำ อะไรล่ะทำในครั้งแรก โดนเขาหลอกใช้ โดนคนหลอกใช้ เพราะคนคนนั้นก็กลัวว่าองคุลิมานเนี่ย จะได้ดีกว่า เพราะอะไรอะไรก็เรียนสำเร็จเร็วอะไรอะไรก็ทำได้เร็ว ก็เลยกลัวว่า ด้วยความอิจฉาน่ะพูดง่ายความอิจฉา ก็เลย แต่งกรขึ้นว่าต้อง ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือต้องฆ่าคนหาเอานี้เป็นมาลัยมาบูชาครูแล้วก็จะจบแล้วก็เหลืออยู่ผู้เดียว นั่นแหละ ทีนี้ท่านก็ องคุลิมาเนี่ยท่านก็มี เรียกว่ามีอุปนิสัยมาแต่ชาติปางก่อน แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นผู้รู้แจ้งโลกโลกวิทูรู้แจ้งโลกว่าอ๋อ องคุลิมานี่สามารถโปรดได้ ท่านก็ถึงได้มาโปรด แต่ไอ้ที่อื่นที่ไม่ได้โปรดก็ยังมีอยู่นะ ก็ปล่อยไปตามกรรม ผม เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างนะ แต่ที่ยังสับสนมีข้อสงสัยอยู่แต่ที่ องคุลิมานบรรลุธรรมได้ น่าจะเพราะรู้ว่าตัวเองทำผิดและรู้จัก กลับใจ ไม่ว่าบาปจะร้ายแรง ขนาดไหนก็สามารถ กำจัดได้ด้วย การรู้ผิดกลับใจใช่ องคุลิมานเขายอมรับท่านยอมรับแล้วก็ยอมรับโดยดุษฎีว่าผิดพลาดไปแล้ว ไม่ได้คิด ดื้อด้าน ไม่ได้ดื้อดึง ยอมซิโนราช พอพระพุทธเจ้าบอกว่า พอท่านแกบอกว่า สมณะหยุดก่อนหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราหยุดแล้ว แต่หยุดนะเราหยุดแล้วนะก็ยังเดินยังวิ่งอยู่นะ <laughs> ยังวิ่งหนีดาบอยู่ แล้วได้องคุลิมานก็เลยบอกว่า จะหยุดยังไง ยังหนีเราอยู่ จะหยุดได้ยังไง เราหยุดสร้างบาป อกุศล หยุดฆ่า นะความหมายของท่านบอกว่าหยุดตรงนั้น <coughs> ไม่ใช่ว่าหยุดให้องคุลิมานฟัน <coughs> พอได้ฟังแค่นั้นเนี่ยเขา มีอุปนิสัยมาแต่ชาติปางก่อน ฟังแค่นั้นโอ้สะดุ้งเลยโอ้ใช่เนี่ยวะ ท่านหยุดฆ่าแต่เรายังไล่ฆ่าอยู่ นะเขาจะคิดได้ทันที <laughs> สาธุสาธุเขาจะคิดได้ทันทีแต่ที่ <coughs> พี่สุโกราช <coughs> สุนารีเหรอ โอ้ย เป็นไข้หวัด ไอ องคุลิมาน ถึงได้สำเร็จพระอรหันต์ ก็เพราะ รู้ตัว ว่าตัวเองผิดแล้วก็ยอม สิโนราบ แต่ถ้าไม่รู้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เรื่องโง่ๆและฉลาดนักนี่แหละ เนี่ย มานี่แต่ก่อนนี่ได้ยินนี่ท่านพระเทพรัตน ดิโลก เจ้าอดีตเจ้าวาดวัดศาลาลอย อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาที่ เผาไปเมื่อวันที่9เหรอใช่วันที่9วันที่9พฤศจิกา เผาไป พระราชทานเพลิงแปลว่าเผาไม่ถูกพระราชทานเพลิงไป ท่านมักพูดบ่อยที่สุดเลยไอ้เรื่องโง่ๆเนี่ยมันฉลาดนัก แต่เราได้ยินทีแรกก็อ้าวอะไรเว้ย ไอ้เรื่องโง่ๆเนี่ยมันจะฉลาดได้ยังไงวะ ท่านคิดอะไรของท่านนะว่า พอมาอยู่เนี่ยพอมาอยู่ชัยภูมิมาเห็นเด็กมันทำอะไรแผลงๆโอ้ เลยรู้ โอ้ เลยรู้ความหมายว่าไอ้เรื่องโง่ๆเนี่ยมันฉลาดนะเข้าใจเลยเนี่ยอย่างท่าน พระครูปลัดเนี่ย เรื่องโง่ๆแล้วท่านฉลาดนัก พระครูธีระเป็นพระดี ไม่ใช่พระไม่ดี แต่แกเป็นอย่างนี้เองมีจิตใจมั่นคงตรงไปตรงมาไม่ประดิษฐ์ประดอยคำพูด เป็นคนมีอุดมการณ์ถ้าไม่สมัครสสถ้าไปสมัครสส มี มากคนแบบนี้ ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้ไปสมัครสสก็ไม่ได้เพราะเขาเห็นพฤติกรรมแล้ว จริงอยู่ความคิดของแกนั่นดีอยู่ เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาเพื่อจะทำเป็นศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ถูกต้อง มันถูกแต่มัน ถ้าอันนั้นภาษานั้นเขาเรียกว่าอะไร The impossible <laughs> ใช่ไหม The impossible หรือมัน over เกินไป มัน over เกินไป ใช่ความคิดน่ะดีแน่ ไม่ผิดหรอก แต่มัน over เกินไป อีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า the impossible มันเป็นไปไม่ได้พระอาจารย์ตะกี้คนที่โทรมา อาจมีคำถาม คำถามหน้าไหม ก็ได้ นะครับผมว่ามีคำถามหน้าไหม ก็ดี นะท่าน ตอบโต้ ท่านได้เร็วกว่าอ่านคอมเมนต์ ก็ใครจะถามใครจะ อะไรก็ว่ากันมา แต่อย่าไปให้ร้ายป้ายสีแกมาก เพราะอาตมาก็ไม่ได้ให้ร้ายป้ายสีแกนะเพียงแต่ว่าเป็นห่วงแก อยากให้แกตอนนี้ <laughs> ถ้าเป็นไม่ได้ถ้ามีใครติดต่อแกได้นะติดต่อแกเพราะอาตมาติดต่อไม่ได้แล้วแกล็อกเบอร์ แกบล็อกเบอร์อาตมาแล้ว ไม่สามารถติดต่อแกได้ นะ แล้วก็โยมที่บุรีรัมย์ก็โทรมาบอกว่าโดนล็อกโดนบล็อกเบอร์เหมือนกัน โดนบล็อกเบอร์เหมือนกัน ยังไม่เห็นเข้ามาอย่างเนี้ยโยม ที่อยู่บุรีรัมย์ ไม่ ปิดไมโครโฟนครับ เอ๊ะไมโครโฟนไม่ดังเหรอ ไม่ปิดไมโครโฟนโอ้มันดังอยู่นะ มันดัง หรืออาตมาไม่ปิดไมโครโฟนตรงไหน เห็นคลิป ลงช่อง YouTube บอกได้เจตนาแล้วครับบอกได้เจรจาแล้วครับโอ้ แกเจรจากับเขาเราเหรอ แต่เมื่อเช้านี่แกบอก มันอยู่ในชั้นศาลเดี๋ยวว่างี้ ถามเรื่องไอ้คดีอะ ไปไงมาไง ก็เลยบอกว่าอย่าไปฟ้องเขานะไม่ได้ครับ <laughs> ผมต้องเอาคืน <laughs> อะไรทำนองเนี้ยจะพูดไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมไม่เชื่อเป็นของปลอมเดี๋ยวบอก ก็เลยส่งให้แกทางไลน์นี่ ส่งให้แกทางไลน์แกก็อ่านอยู่นะ แต่แก ดูแล้วแกไม่พูดอะไรเลยแกอ่านอยู่ พอเครื่องนี้ เอาเครื่องนี้โอ้ ตอนนี้ผมรอรถเก๋งเก่าเก่านิสสันของผมทำ คาบู อยู่คาบูมันรั่วครับถ้า เป็นไปได้ถ้ารถผมเสร็จแล้วผมอาจไปดู เที่ยวหาที่วัดครับอาจจะนั่งรถไปเองก็ได้ ถ้าไม่เอารถยนต์ไปถ้าจะขอไปอยู่กับหลวงพ่อ สองรูป ได้ไหม คือพระ หนึ่ง สามเณรลูกชายหนึ่งครับโอ้อันนี้ แกอยู่ที่ พระองค์นี้อยู่ที่ อุทัยหรือไงเนี่ยอยู่ที่อุทัยหรือไงเนี่ย โทรมาคุย โยมโทรหา ได้ไหมครับ ได้สิ โทรเลย โทรเข้ามาเลย มาออนไลน์ดู ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอกโทรมา โอ้ยเนาะ <coughs> เห็น คลิปลงช่อง YouTube ได้เจรจาแล้วครับเนาะ ก็ดี เจรจาแล้วก็ อย่าไปฟ้อง อย่าไปฟ้องถ้าจะฟ้องน่ะ สึกซะก่อน เพื่อ คือถ้าหากว่า เพราะมันเรื่องมันดังทั่วโลกพอเรื่องมันดังทั่วโลกเนี่ย มหาเถรเขาคงไม่ยอม เขาคงไม่ยอมแน่มหาเถรนี่คงไม่ยอมแน่ ก็ต้องตาม ทีนี้ไม่ต้องจับสึกยากเลยหรอ ไม่ต้องใช้กฎมหาเถรสมาคมข้อที่21หรอก ไม่ต้อง ถ้าออกข่าวถ้าแพ้คดีเขาแพ้คดี เสร็จลูกเดียว เพราะฉะนั้นพระเรานี่ พระพุทธเจ้าท่านเล็งเห็นโทษตรงนี้ คือถ้าหากถ้าบวชเข้ามาแล้วก็ยังจะเที่ยวละลานชาวบ้านเที่ยวฟ้องคนนู้นคนนี้ได้มีสิทธิ์เสมอกับคนธรรมดา มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันก็ยังเป็นผู้บริโภคกามอยู่ดี ต่อสู้เอาแพ้เอาชนะกันอยู่ดี ท่านถึงไม่ยอมไงพระพุทธเจ้าท่านถึงไม่ยอมไงท่านถึงได้ ตั้งสิกขาบทขึ้นมา แล้วไม่มีแค่นี้นะมันมียิบย้อยไปอีกนะ มียิบย้อยไปอีกนะเรื่องข้อไอ้เรื่องปาราชิกข้อเนี้ย สมมติ เนี่ย ภิกษุมีไถยจิตมีไถยจิตคิดจะเอาไอ้เนี่ย แต่เผอิญมันวางอยู่ที่แจ้ง ถ้าจิบเอาปุ๊บคนเขาจะเห็น มีไถยจิตคิดจะเอาเนี่ย เสร็จแล้วย้ายไปที่อื่น แค่ย้ายไปแค่นี้ก็ จบแล้วนะ จบแล้ว ตามพระวินัยนี่จบเลย พระนั้นจบแล้วไม่ต้องเอาไปหรอก แค่ย้ายออกไปห่างออกไป ประมาณฟุตกว่าเนี่ย ตามพระวินัยบอกห่างออกไป1 ฟุต ย้ายออกไป1 ฟุต จบเลย ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องเอาไปหรอก คือถ้ามาเนี่ยเขาเห็นเนี่ย เขาเห็นก็เลยย้ายออกไปจากนี่ออกไปอีกที่หนึ่งเพื่อจะได้หยิบง่ายๆเพื่อจะได้คนจะไม่ได้เห็นนี่ตอนหยิบ เนี่ย เสร็จ มีไถยจิต สำคัญคือมีไถยจิตนี่มีไถยจิตคิดจะเอา เดี๋ยวว่ามีไถยจิตคิดจะเอา แล้วก็มีไถยจิตคิดเอาไม้มาทำบ้านเอาไม้มาทำกุฏิ จ้างคนเลื่อยจ้างคนตัดมาทำกุฏิ เสร็จพอตัดต้นไม้นั่นล้มลงก็เสร็จแล้ว ยังไม่ต้องทำอะไรหรอก <laughs> แค่ตัดต้นไม้ล้มลงก็เสร็จ เพราะฉะนั้นพระเรานี่มีแค่ คุณค่าแค่บาทเดียว ไม่ได้มีมาก หยิบของเนี่ยถ้าสมมติว่าของนี่ราคา1 บาทก็นี่นะ บาทเดียวเนี่ยหยิบย้ายไปเสร็จ เสร็จมากองดอง <laughs> เสร็จมากองดองเลยล่ะ <coughs> เพราะฉะนั้นท่านถึงให้ พระเรานี่ต้องศึกษา รีบบวชรีบศึกษา ศีล227มีอะไรมั่ง ปาราชิก4สังฆาทิเศษ13อนิยต2นิสกียปาจิตตี30ปาจิตตี92ปาจิเทสนิยะ4เสขีวัต75อธิกรณสมถะ7รวมเป็น227ข้อ อันนี้ที่มาในพระปาติโมกข์นะ ที่ไม่ได้ มาในพระปาติโมกข์อีกเยอะเลย ที่เอามาสวดในพระปาติโมกข์นี่227ข้อที่ไม่ได้มาในพระปาติโมกข์ไม่ได้เอามาสวดทุกกึ่งเดือนเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องสวด พรุ่งนี้ก็ต้องสวด สวดปาติโมกข์ ต้องไปฟัง ปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือน นะ ฟังทำไม ฟังเพื่อการไปชำระศีลของตัวเอง ก่อนจะฟังปาติโมกข์ก็ต้องปลงอาบัติซะก่อน คืนเรียกว่าทำคืนซะก่อน ทำคืนซะก่อน เหมือนถ้าเป็นเณรก็ต่อศีล ถ้าเป็นพระกับปลงอาบัติ เสร็จแล้วก็ นั่ง ฟังพระปาติโมกข์ โอ้ ใครละไลน์เข้ามา พระองค์นั่นเหรอ จอนนี่โอ้จอนนี่ <laughs> อ๋อผมใส่ให้ตลอดครับวัดพระธาตุแก้งกอย สาธุสาธุ จอนนี่ เพียงแต่ว่า อย่าไปเติมแต่งตัดต่อมาก นะ คำถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดอย่าไปตัดต่ออย่าไปเติมแต่ง